อัปเดตผลงานกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากกล้องไปนานนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นไม่เคยได้ว่างเลย งานเยอะสุดๆ จนต้องแบบลงมือไปทำเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นงาน wrap สี wrap ใสนะครับ แล้ววันนี้ก็เพิ่งมีเวลานะครับที่หาเวลานิดเดียวมาถ่ายทำคอนเทนต์สักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อัปเดตผลงานในร้านว่าวันนี้ Autospa เรามีงานอะไรกันบ้างนะครับ ด้านหลังอ้ำนะครับก็เป็น Ford Everest คันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลย มาจากพะเยาเลยนะครับ แล้วก็สั่งสีล่วงหน้ากับเราไว้เกือบเดือนเลยนะครับ แล้วก็สีมาถึงเสร็จลูกค้าก็ขับรถมาให้เราทำเลยนะครับ คันนี้มันมีชุดแต่งมาแล้วรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อ กันชนหน้าแบบนี้นะครับ ทางอ้ำเองก็เป็นคนที่จะต้องช่วยลูกค้าออกแบบดีไซน์ เพื่อให้ตัวฟิล์มสีที่เรา wrap ใหม่เนี่ยให้มันเข้ากับกันชนด้วย ถ้าเราจะไป wrap เทาทั้งหมดเลยมันจะดูไม่สวยนะครับ แล้วก็รายละเอียด detail ครับอยากให้เพื่อนมาดูตรงนี้ งาน wrap สีนะครับเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดการเก็บห่อมุมจะต้องสวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดเก็บขอบ แล้วก็ในการรีดฟิล์ม เพื่อนๆอาจจะเคยได้เห็นนะครับรถที่ทำ wrap สติกเกอร์เนี่ยเราอาจจะเจอพวกรอยรีดฟิล์มเป็นรอยเส้นๆเส้นๆเนี่ยทำให้งานติดตั้งนั้นดูไม่สวยงามนะครับ แต่คันนี้เรามีเทคนิคพิเศษนะครับที่เราติดตั้งแล้วฟิล์มไม่มีรอยเส้นเลย จากประตูนะครับก็ดูเรียบเนียนเป็นสีจริงทั้งหมดเลย ไม่มีรอยเส้นแม้แต่น้อยเลยนะครับ มือจับพวกนี้เราก็ถอดออกนะครับ เพื่อให้ฟิล์มเป็นชิ้นเดียวกันด้านใน เดี๋ยวเราก็ใส่ชุดแต่งทับเข้าไปทีหนึ่ง ตอนนี้ช่างก็กำลังทำชิ้นงานสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับนี่นี่มาดูช่างเรา คืองานเราเยอะจริงๆ เยอะจนเราทำไม่ทันเราก็ได้ช่างแมนครับมาจากกรุงเทพมาช่วยเรา เดี๋ยวช่างแมนเขาจะไปเฉิดฉายอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ ในนามอบทแต่เราจะไม่บอกนะครับว่าเฉิดฉายที่จังหวัดไหน เพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์แมนต้องรอติดตามชมครับอบทเขายิ่งใหญ่เดี๋ยวนี้เขาดังแล้วเขาเปิดหลายสาขานะครับ เดี๋ยว Autospa ก็จะไปเปิดสาขาที่สองต่อไปนะครับ นี่ครับเรากำลังทำชิ้นสปอยเลอร์ ลักษณะของการติดตั้งฟิล์มเนี่ยมันไม่สามารถติดตั้งเป็นชิ้นเดียวกันได้เราต้องมีรองชิ้นด้านในก่อน เสร็จปุ๊บเราก็เอาด้านบนทับลงมา แล้วก็เดี๋ยวจะแต่งลายกันชนหลังนี้ให้มันดูสวยงาม ก็จะเป็นเทาสลับดำนะครับ สีเดิมๆเป็นสีนี้เลย แล้วก็ทำเป็นสียอดฮิตก็คือเกเคยอนเองอ่ะงาน wrap สีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูงานเคลือบเซรามิกครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ คันนี้ยาริคอร์สมาเคลือบเซรามิก เดี๋ยวให้ช่างหยุดขัดก่อนเสียงโคตรดังเลยอ่ะหยุดกัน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  คันนี้นะครับยาริคอร์สเลือกโปรแกรมเซรามิก graphene high gloss นะครับ ก็มีการขัดปรับผิวส้มทั้งคันเลย โอ้โห ไม่ทันได้ดูผิวส้มช่างขัดหมดแล้วเหรอ คือลักษณะผิวเดิมๆนะครับจะเป็นผิวส้มค่อนข้างมาก เดี๋ยวเราให้น้องแซม insert ตัวอย่างผิวส้มให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เราขัดปรับผิวส้มไปแล้ว เราก็จะสังเกตจากหลอดไฟได้เลยครับ จะมีความเรียบเนียนมากขึ้น แล้วมันทำให้สีขาวนั้นมันดูโดดเด่น สีเมทัลลิกนั้นมันเด้งแบบชัดเจนขึ้นมาเลย ถ้าเดิมๆเป็นผิวส้มมากๆเนี่ย สีเมทัลลิกที่มันอยู่ในตัวรถเนี่ยมันจะดูไม่โดดเด่นเลยนะครับ แต่ทีนี้ครับขัดเสร็จแล้วมันก็เงาเป็นประกายเลย รับรองว่าโปรแกรมเซรามิก graphene high gloss ตัวเนี้ยขับออกไปที่ไหนก็ดูโดดเด่นอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำงานต่อ แล้วก็อีกคันนึงเป็น คันนั้นเขาเรียกว่ารุ่นอะไรเดนซ่าเหรอ คือไม่ไม่ค่อยได้รู้จักรถรุ่นใหม่ๆแล้วตอนเนี้ย ส่วนคันนี้นะครับเป็น รถไฟฟ้านะครับเป็นเดนซ่าซึ่งทำโปรแกรมเซรามิกกราฟีน high gloss เช่นเดียวกันเป็นโปรแกรมที่ขายดีที่สุดในร้านเราเลยขัดปรับผิวส้มทั้งคันแล้วก็ตอนนี้ช่างก็เคลือบเซรามิกไปแล้วนะครับแล้วก็เหลือลงตัว top coat อีกหนึ่งรอบอยากให้มาดูความเงางามครับว่า ผลงานที่ร้านเรามันเงางามยังไงการที่เราจะเคลือบเซรามิกนะครับแน่นอนเราต้องการที่จะ protect สีเดิมนั้นให้ดูสวยงามอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้ครับในเมื่อเราจะเคลือบทั้งทีเราก็ต้องเอาให้มันเงาสุดๆไปเลยนะครับการเคลือบเซรามิกแบบทั่วๆไปรถใหม่ป้ายแดงมาขัดขนแกะฟองน้ำแค่สอง step เนี่ยผมบอกเลยยังไงความเงางามไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับแต่ถ้ามีการขัดปรับผิวส้มเคลียร์แลกเกอร์ส่วนเกินออกไปบ้างเนี่ยแล้วก็ตามด้วยขนแกะฟองน้ำเนี่ย งานมันจะเงาแตกต่างจากรถใหม่จากโชว์รูมอย่างแน่นอนเลยตรงนี้เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลดูให้ดีนะครับเราอยากเคลือบบางทีเสียเงินไปแล้วต้องทำให้มันเงาโดดเด่นเลยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรับบริการหลังการขายนะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับบริการหลังการขายของโปรแกรมเคลือบเซรามิกเนี่ยมีอยู่สองคำมีคำว่า treatment กับคำว่า recoat นะครับถ้าเป็นโปรแกรม treatment เนี่ยเขาจะเป็นในเรื่องของการที่นำรถไปล้างเคลียร์มลภาวะโดยการเอาดินน้ำมันมาลูบแล้วก็เติมน้ำยาบำรุงผิวแต่ทีนี้ครับ รถที่เคลือบเซรามิกไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็เกิดริ้วรอยได้อยู่ดีคราบน้ำมูลนกพวกเนี้ยมันก็เกาะได้อยู่ดีฉะนั้นครับโปรแกรม treatment มันไม่เพียงพอนะครับเราจะต้องเป็นโปรแกรม recoat นะครับ recoat ก็คือโปรแกรมที่ขัดทำใหม่ทั้งคันเลยเคลียร์มลภาวะเคลียร์ริ้วรอยแล้วก็เคลือบเซรามิกให้ใหม่ตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทำโปรแกรมไหนนะครับ Autospa เราดูแลลูกค้าได้ทุกรูปแบบนะครับรถมีปัญหาอะไรมาปรึกษาอ้ำได้เลยแล้วก็วันนี้ครับผลงานในร้านเราก็มีอยู่ประมาณสามคันหลังจากนี้ไปก็อาจจะไม่ค่อยว่างแล้วเพราะว่างาน wrap สีผมมีอีก สี่ห้า คันรอนะครับรวมไปถึงงาน wrap ใสนะครับก็จะมีเอ่อ เอช อาร์ วี นะครับแล้วก็จะมี Toyota Cross ที่จะเข้าภายในสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวให้น้องแซมเขาอัปเดตผลงานให้ดูเรื่อยๆครับว่าผลงานที่ร้านเรานั้นมันโดดเด่นกว่าที่อื่นอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับสนใจโปรแกรมเคลือบเซรามิกไม่มีความรู้อะไรเลยให้โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับผมจะเป็นที่แนะนำแนะแนวให้นะครับว่าการใช้งานรถแบบนี้จะต้องทำโปรแกรมแบบไหนดีและจะต้องดูแลหลังการขายแบบไหนดีคุยกับผมผมไม่รีบขายครับผมเน้นให้ความรู้เป็นหลักก่อนเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้ความเข้าใจแล้วเมื่อนั้นเดี๋ยวค่อยทำการซื้อขายกันครับขอบคุณครับ